โอเคพร้อมอาวุธติดติดเต็มตัวขนาดนี้ อย่างเช่น เอ็ม สองสี่เก้า อาร์ พี จี เอ เค สี่เจ็ด อุ้ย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 เหี้ย ยังไม่ทันได้บอก ปืนดูซี่ปืน ปืน เอ ยู จี ขนาดนี้ ปืนยู ปืน เอ ยู จี ขนาดนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปก่อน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 ไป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  ไปไป เดินดิ กูต้องใช้ เอ เค ก่อน อย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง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 ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอ้สัตว์ไม่อย่าพึ่งดิ คือตอนนี้แม่งอะไรตามกูเนี่ย ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยอย่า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 โอ้ยแหลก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  เกมแหลกมาแล้วเนี่ยโอ้ย โอเคต้องใช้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 ไอ้สัตว์ โอเค หยุดตามมาแล้ว โอเคหยุดตามแล้ว โอ้ย โล่ง อุ้ยยิงหับต่อยหับโคตร เออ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  เอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ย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  มาสิวะโอ้ย แป๊บนึง โอเค กูไม่เป็นไรด้วยเด็ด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  เอ้ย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  เอ้ย เอาจุดกระสุน เอ้ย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  อาพี่เจตายฟ้าเอ้ย เสียงอะไรอีก หุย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  อุ้ย โอ้ย ตายนี่นะ ตายซะแล้วนี่นะ จะไปไหนไอ้กังเอ้ย เอาละต้องใช้ ตายซะ ตาย ตายตายไปว่า ตายไป เอ้ยเอ้ย บรรจุบรรจุกระสุนแป๊บ เสียงอะไรโอ้ย แม่งโดนล้อเลย อย่าโอ้ยโอ้ย อย่าเข้ามาอย่า อย่า อย่า โอเคไม่มีแล้วโอเค เดี๋ยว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  มีอะไรบ้างกล้อง กล้องส่อง กล้องส่องทางไกลไม่ใช่กล้องถ่าย นี่ ก็ก็ก็เหมือนในรูปประมาณนี้แหละครับ เช่นปืน เอ็ม สองสี่เก้า อาร์ พี จี เอ เค สี่เจ็ด ปืนดูซี่ ปืน เอ ยู จี ก็ประมาณนี้แหละ ไอ้นี่ทำอะไรอีกอะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย อ้าวอ้าว อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกเอ้ย เอ้ย เอ้ย ไม่โดนเลย เดี๋ยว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 โอเค มันจะกระสุน โอเค เอ้ยเออ ตายพอดีเอ้ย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 มันสัตว์โว้ย เอ้ยเอ้า โดนไปไหนวะ
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox.
อะไรวะ ว้ายอย่า
A little bit of...
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไป
Hello, this is your former President
อย่าตามมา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  เอาไปไหนวะ ช่างมันไปแล้ว เดี๋ยวอะไรวะนั่น มันจะกระสุนกัน โอ้โห อะไรเต็ม อะไรเต็มเลย นี่ อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก ว้าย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 เดี๋ยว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  ไปก่อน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  ไปก่อนไปก่อนอย่าอย่าอย่าเข้าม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 า อย่าอย่าอย่า มันจะกระสุนก่อนมันจะกระสุนมันจะกระสุนมันจะกระสุน กระโดดกระโดดข้าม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 ไป
And I just want to tell you I know how to beatbox. With a little bit of...
อย่าอย่าอย่า เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เวร
I just want to tell you I know how to beatbox. With a little bit of...
เล่นแล้วกับเพื่อนเล่นเกมเพื่อนๆแล้วหายไปไหนอย่าอย่า
Hello, this is your former president
เดี๋ยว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  หยุดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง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 
Hello, this is your
ลงลากไป
And I just want to tell you I know how to beatbox. And I just want
อีเหี้ยมันตามมาอีก
With a little bit of...
ไม่ได้เจอเพื่ออะไรเจอแต่โอบังก้าเนี่ย ตามมาไหมเนี่ย ไม่ตามมาแล้วโอเค มันเจอแต่เจอแต่โอปังก้าเนี่ยฮะ โอ้โห โอ้โหตายเจอแต่โอปังก้าเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน เฮ้ย ลืมไป อ้าวเล่นกับเพื่อนแล้วหายไปไหน งงมากเล่นกับเพื่อนแล้วหายไปไหน ต้องไปดูก่อนต้องไปดูก่อน ไอ้นี่ยังมาไม่รู้เรื่องอีกโอ้ยตายโอ้ยตาย โอ้ยตาย โอ้ยตาย เชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวไปก่อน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  เฮ้ย โอเคมาละ ลืมไปแจกเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ย ไป
Hello, this is your former President Barack Obama.
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
Want to tell you I know how to beatbox.
ลบลบเออ เออกดเสก พี่จะต้องกดเสกเงิน เอาเฮ้ย เอามีไปแล้วเอามีไปแล้วนี่หว่า กองวิเศษแล้วก็ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงกูยิงกูเหรอฮะ แต่ เออเออได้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  อย่าอย่าอย่ามานะอย่ามานะ โอเคมีปืน เฮ้ยขอการไหนเข้ามา นี่แหละ อืม มีใครรอดไหม คนเดียวเหรอ ตายซะ ตายซะเถอะ คนเดียวเหรอคนเดียวเหรอตาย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  ตายไปซะเถอะ คนเดียวงั้นเหรอตายซะเถอะ เอ้ยเอ้ย ตายซะที ตายไปซะ พี่เสก เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไหนไปไหนมึงจะหนีไปไหนยิงกูยิงกู เออเฮ้ยเฮ้ยมันใส่ไว้อ่าอ่าอ่าไปเลยไปเลย เออ มันใส่ไว้ ไว้ มันใส่ใช่ไหม ใครยิงวะ เอ้ย เอาเอา เอาเอากระเด็นอีกกระเด็นอีก ช่างมันเถอะ